ดอกบัวหิวข้าวแล้วค่ะ ดอกบัวพูดหิวข้าวสิ ดอกบัวหิวข้าวจะพูดว่ายังไง
ค่ะ
ดอกบัวหิวข้าวจะพูดว่ายังไง
หิวข้าว
กินข้าวมันไก่ มันมีแกงบัวบานคืนก่อน บัวบานแกง
แม่ยังบ่รับโทรศัพท์หนูเลย
เอาไปไหมมันมีไปส่ง ไป
ม่ามี๊จะไปทางไหน
ม่ามี๊จะไปตลาดเดี๋ยวม่ามี๊ไปส่งค่ะไป
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นรถเลย เออเดี๋ยวไปส่งอีหลาเลยแม่ยังไม่รับโทรศัพท์ เขานอนอยู่มั้งขึ้นเลยลูกไม่เป็นไรเนี่ยม่ามี๊ไปส่งหนูไปทางเปิดทางผ่านอยู่แล้วลูก เออเปิดนั่งเลยค่ะ
ขึ้นได้นะคะแม่
เปิดเลยค่ะลูกโอ้ฝั่งโน้น ปะฝั่งโน้นฝั่งโน้นเออฝั่งโน้น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคนสวยขึ้นรถอุ้ยน่ารักมากเลยย่านฝนตกห้ามลูกสาวล่ะเออม่ามี๊พาอีหลามาส่งบ้าน
เป็นแต่ฝนตกอยู่หั่น
เออ อันรถม่ามี๊ก็หกหกม่ามี๊จะไปซื้อ ซื้อกับข้าวมาทำตอนเย็นนะคะ ก็เลย ก็เลยก็เลยเห็นบัวบานแกงเพื่อนๆใน ในในไลน์ <laughs> ในกลุ่มเสียงวิหกม่ามี๊ก็เลยโดนแกล้งด้วยม่ามี๊ก็เลยเอาอีหลามาโผดเลยค่ะ ลักพาตัวขึ้นรถแล้วจะเอาไปโผดป่าแล้วอีหลาแกล้งม่ามี๊ บัวบาน พระธิดาปทุมทอง ม่ามี๊จะเอาอีหลาไปโผดแล้วเด้อ ลงไหนดี เอาลงไหนดีทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะถึงบ้านอีหลาแล้วโอ้ยถึงไวแต่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะลูกเจอกันตอนเย็นค่ะลูก โอเคไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับจากตลาดแล้วนะคะม่ามี๊ก็จะไปถวายน้ำแดงแล้วก็น้ำเขียวศาลปู่ย่าหน้าบ้านนะคะ ทุกๆครั้งทุกๆไหลม่ามี๊ก็จะทำแบบนี้ค่ะไปไหว้ปู่ย่ากันค่ะ
บางอย่างก็แพงจนโด่งอย่างเงี้ย บางอย่างก็ถูกอันเนี้ยไข่แดงนะ สี่สิบบาท ก็ไข่สามสิบวันนั้นต้าซื้อมาให้เราแค่สามสิบนะ
อันนี้ในเซเว่น
นี่สามห้า
อันนี้ในเซเว่นสี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมชะยะมังคารังภูมิเทวานังสักการะวันทนัง
อันนี้มันต้องแช่เย็นมันถึงจะอร่อย แต่ไม่แช่
ที่ครัวที่ไอติมไง
แต่ไม่
บ้านก็ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเผื่อด้วย
ซื้อให้เหรอ
เผื่อตัวกิน
เออพี่จูนยังไม่ให้บาสได้กินขนมบาสชอบกิน
บ้านชอบกินอะไรที่มัน
อันไหนขนมอันไหน
เยลลี่
คือเบิร์ดเลย พี่ต้องเลี้ยงเหรอ จ้า
ว่าพี่ต้อมเมื่อกี้ได้กำไรแบบมหาศาลมากเลย พี่ต้อมบอกว่าโอ้โห ซื้อนี้จะไม่ขายดีกว่า
วาสนา
มันถูกอะเที่ยงคืนเลย
ดี
เราจะออก ต่อไปให้กัน
อ้าว แต่แกกินอีกเลย
แล้ว
แล้วแกกินจริงด้วย
เอาก็เก็บเขาซื้อมาให้เธอเธอชอบกิน แต่อันเนี้ย ไว้ฉุกเฉินเพราะเวลาเธอชอบทำหาไปกิน ก็เลยซื้อมาติดไว้ ปัญหาคืองูที่ชอบเข้าห้อง บ้านก็บอกว่าจะหวานมากเวลาคุยกับพี่
ตรงเนี้ยมันจะเข้าตรงเนี้ย ตรงหน้าต่าง
อืมมันเข้าตรงประตูไม่รู้มาจากไหน
ประตูเข้าหน้าต่าง เขา